คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่าแบบเวลาเราเห็นชีวิตดีๆ ของคนอื่นในโซเชียลมีเดียแล้วใจมันหวิวๆ ทั้งที่จริง ๆ ชีวิตเราก็ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เรื่องการเปรียบเทียบที่มันอาจจะค่อยๆพรากความสุขเราไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็มาดูกันว่าเราจะหยุดมันยังไงได้บ้าง เพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขในแบบของเราจริง ๆ นะครับ อิงจากบทความเลิกเปรียบเทียบ หยุดพรากความสุขจากตัวเอง ใครที่สนใจเรื่องการพัฒนาตัวเอง การสร้างความสุขจากข้างในอ่ากดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ
ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าการเปรียบเทียบเนี่ย อืม มันเหมือนกับดักทางความคิดจริง ๆ นะคะ เราติดกันง่ายมากเลย บางทีมันก็ดูเหมือนเป็นแรงผลักดันดีๆอะเนาะ แต่หลายครั้งเลยค่ะ ที่มันกลับทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าสิ่งที่เรามีอยู่ หรือว่าเราก้าวหน้าไปแค่ไหนแล้วในทางของเราเอง
งั้นเรามามาแกะรอยกับดักที่ว่านี้กันก่อนเลย บทความเขาชี้จุดหนึ่งที่แบบน่าคิดมากครับ คือความทุกข์ใจเนี่ยบางส่วนมันไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราไม่มีนะครับ แต่เกิดจากความรู้สึกว่าคนอื่นเขามีแต่เรายังไม่มี ยิ่งยุคนี้โซเชียลมีเดียแบบว่า โอ้โหเหมือนโชว์รูมชีวิตด้านบวกเลย รถใหม่ ทริปเที่ยว คู่รักหวานๆงานดีๆ อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ
มันยิ่งกระตุ้นต่อมเปรียบเทียบของเราเข้าไปใหญ่เลย มีเรื่องเล่าจากบทความนะครับ เป็นเคสตัวอย่าง น้องคนหนึ่ง จบใหม่ทำงานมาสัก ห้า ปี เห็นเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันเริ่มมีบ้าน มีครอบครัวกันแล้ว ตัวเองยังเป็นฟรีแลนซ์อยู่กับพ่อแม่ ก็เลยรู้สึก fail
อืม
ทั้งที่จริง ๆ งานฟรีแลนซ์เขาก็ดีนะ รายได้ดีมีอิสระ แต่พอแบบพอมองผ่านเลนส์เปรียบเทียบปุ๊บ ข้อดีพวกนี้มันหายไปหมดเลย
ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะคะ คือสิ่งที่โซเชียลมีเดียทำเนี่ย มันคือการสร้างภาพฉายที่มันไม่สมบูรณ์ เราเห็นแค่ส่วนที่เป็นไฮไลท์สวยๆ งามๆ ใช่ไหมคะ ไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ หยาดเหงื่อ ความยากลำบากหรือความท้าทายที่อยู่เบื้องหลัง สมองเรามันก็จะเผลอรับภาพนั้นมา แล้วคิดว่าเป็นทั้งหมดของชีวิตเขา แล้วก็อดไม่ได้ที่จะเอามาเทียบกับทั้งหมดของชีวิตเรา ซึ่งมันมันไม่ยุติธรรมเลยค่ะ แล้วมันก็จะค่อยๆ กัดกินความรู้สึก มีคุณค่าในตัวเองหรือ self worth ของเราไปเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัวเลย
ครับพอเราเข้าใจกลไกมันแล้วเนี่ย ประเด็นต่อมาที่บทความเขาเน้นมากๆเลยคือ เราต้องเอ่อต้องตระหนักอยู่เสมอครับว่า ความสำเร็จของคนอื่น ไม่ใช่ความล้มเหลวของเรา เพราะว่าแต่ละคนมีจุดสตาร์ทไม่เหมือนกัน ทรัพยากร ความถนัด จังหวะชีวิต หรือแม้แต่ภาระหน้าที่มันต่างกันหมดเลย การเอาไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดตัวเรา เอ่อยังไงมันก็ไม่มีทางพอดีหรอกครับ มีอีกเคสหนึ่งนะครับก็น่าสนใจ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เลือกออกจากงานประจำที่กำลังรุ่งเลยนะ เพื่อมาดูแลคุณแม่ที่ป่วยหนัก เขาก็ยอมรับแหละว่าเคยรู้สึกแย่เหมือนกัน เวลาเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ได้เลื่อนตำแหน่งได้โปรโมทไป
ค่ะ เข้าใจได้เลย
แต่เพื่อนกลับพูดว่าจริง ๆ แล้วน่ะ เธอต่างหากที่โชคดีมากๆ ที่ได้ใช้เวลาอันมีค่ากับคุณแม่ ซึ่งเพื่อนคนนั้นไม่มีโอกาสแบบนั้นแล้ว
อืม
มันทำให้เห็นเลยครับว่าคุณค่าของชีวิตมันมีหลายมิติมากๆ ไม่ได้จำกัดแค่เรื่องงาน เรื่องเงิน หรือสถานะทางสังคมเสมอไปนะ
ใช่เลยค่ะ การยอมรับความหลากหลายของเส้นทางชีวิตเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย ความสำเร็จมันไม่ได้มีพิมพ์เขียวเดียวนะคะ การที่เราได้ทำหน้าที่ลูกที่ดี ได้ดูแลคนที่เรารักในยามที่เขาต้องการเราเนี่ย นั่นก็คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งในแบบของมันเอง ซึ่งสำหรับบางคนหรือหลาย ๆ คนอาจจะสำคัญกว่าตำแหน่งงานอีกนะคะ การเข้าใจแล้วก็เคารพความแตกต่างตรงเนี้ย มันจะช่วยปลดล็อกเราจากการเปรียบเทียบที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ได้จริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ เราจะเริ่มเลิกเปรียบเทียบได้ยังไงบ้าง บทความเขาก็แนะนำวิธีที่ทำได้จริงมา สาม ข้อครับ ข้อแรกเลยนะ ลดการส่อง เพิ่มการมองตัวเอง คือลองลดเวลาที่เราใช้ไถฟีด ดูชีวิตดีๆ ของคนอื่นลงหน่อย แล้วหันมาใช้เวลาสำรวจสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่จริงๆ
อืม
อาจจะง่าย ๆ เลย ลองเขียนขอบคุณสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน หรือแค่ลองหาข้อดีของตัวเองให้เจอวันละข้อก็ยังดีครับ
ค่ะ การเขียน gratitude journal นี่ช่วยได้มากจริง ๆ นะคะ
ข้อ สอง คู่แข่งที่แท้จริงคือตัวเอง เมื่อวานเปลี่ยนโฟกัสเลยครับ จากการเทียบกับคนอื่น มาเทียบกับตัวเราเองในอดีต ถามตัวเองง่าย ๆ ว่า วันนี้เราเก่งขึ้นไหม ดีขึ้นในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ หรือแค่ใจเย็นลงกว่าเมื่อวานนิดหน่อยหรือเปล่า ถ้าใช่ นั่นแหละ คือชัยชนะของเราแล้ว คือความสำเร็จของเราแล้ว
เป็นการมองความก้าวหน้าที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ
และข้อ สาม ครับ โอบกอดความธรรมดา คือเราต้องหาความสุขในสิ่งเรียบง่ายให้เจอ ไม่ต้องรอเรื่องตื่นเต้นยิ่งใหญ่เสมอไป การตื่นมาแล้วยังมีแรงทำงาน การได้กินข้าวพร้อมหน้ากับครอบครัว หรือแค่รู้สึกว่าวันนี้เราจัดการชีวิตตัวเองได้ดี แค่นี้มันก็คือความสุขที่มั่นคงมากๆแล้วนะครับ
ค่ะ ทั้ง สาม วิธีนี้จริง ๆ มันมีคำอธิบายในเชิงจิตวิทยาด้วยนะคะ มันช่วยดึงความสนใจของเรากลับมาที่ปัจจุบัน แล้วก็สิ่งที่เราควบคุมได้จริง ๆ ที่เขาเรียกว่า internal locus of control นะคะ คือความเชื่อมั่นว่าเราสามารถกำหนดหรือมีอิทธิพลต่อสิ่งต่างๆ ในชีวิตเราได้จากข้างในตัวเราเอง พอเราโฟกัสที่การกระทำการเติบโตของเราเอง ความกังวลจากการมองออกไปเปรียบเทียบกับปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้ มันก็จะลดลงไปเองค่ะ แล้วการฝึกเห็นคุณค่าในเรื่องธรรมดาธรรมดาเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันก็ช่วยสร้างความรู้สึกอิ่มเอมจากข้างใน ซึ่งเป็นรากฐานของความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนนะคะ
โอ้โห เป็นแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็ทำตามได้จริงมากๆครับ งั้นผมขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้สั้น ๆ อีกครั้งนะครับ ข้อแรก การเปรียบเทียบเนี่ยมันทำให้เรามองข้ามสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่ไป ข้อ สอง ความทุกข์ใจส่วนหนึ่ง มันมาจากการที่เราเอาชีวิตคนอื่นมาเป็นไม้บรรทัดวัดตัวเอง ข้อ สาม ความสำเร็จของคนอื่น ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว เพราะเส้นทางชีวิตคนเรามันต่างกัน ข้อ สี่ ลองลดการเสพโซเชียลที่อาจจะกระตุ้นให้เราเปรียบเทียบลงบ้าง ข้อ ห้า คู่แข่งที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองในเมื่อวานนั่นแหละครับ ข้อ หก การจดบันทึกขอบคุณสิ่งต่างๆ ช่วยให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีมากขึ้น และข้อ เจ็ด ความสุขที่แท้จริง บางทีมันก็ซ่อนอยู่ในความสงบ แล้วก็การยอมรับความธรรมดาได้นี่แหละครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะคะว่า ถ้าพรุ่งนี้เราลองใช้ชีวิตสักหนึ่งวัน โดยที่ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครเลย แต่หันมาขอบคุณสิ่งเล็กๆ ที่เรามีอยู่จริง ๆ จังๆ ความรู้สึกและพลังงานที่เรามีต่อตัวเองและชีวิตในวันนั้น มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้าง ลองสังเกตดูนะคะ
ครับขอบคุณสำหรับมุมมองดีๆ แล้วก็คำถามชวนคิดนะครับ ถ้าการพูดคุยของเราวันนี้มีประโยชน์นะครับ ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อย หรือจะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ฟังด้วยก็ได้ครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเผลอไปพรากความสุขจากตัวเอง ด้วยการเปรียบเทียบอีกนะครับ